สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมยินในช่องเจเรซซิ่งนะครับ วันนี้ก็ จะมา รีวิว ท่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นท่ออะไรไม่รู้นะครับ มาส่งแล้วนะครับ ท่อของ PCX นะครับนี่ ดูนี่ครับ PCX 150 นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอหาท่อก่อน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามันจะเป็นท่ออะไรนะครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นตอนเลิกเรียนนะครับ แกะยากมากเลยครับ ผมสงสัยว่า แพ็คมาดีแน่นอนครับนี่ ท่อนี้สั่งใน TikTok นะครับท่านผู้ชม ราคาก็700-800 บาทนะครับ ใช้ส่วนลดนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นท่ออะไรนะครับ เอามาใส่กับ PCX 150 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ช่วยครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะมีท่อนะครับ แล้วก็มีคอท่อนะครับ โอ้โหคอท่อน่าจะใหญ่น่าดูนะครับนี่ เดี๋ยวพามาชมคอท่อก่อนเลย นี่ครับท่อเป็น1108ครับ นี่เห็นโลโก้นี่ไหมครับ1108เดี๋ยว ผมจะแกะออกก่อนนะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นคอท่อ คอท่อไล่นะครับ ไล่เป็น2ข้อต่อนะครับ มีสปริงให้ด้วย น่าจะเป็น25นะครับ แล้วก็ไล่ออกมาเป็น28แล้วก็28ออกมา30กว่านะครับ30เท่าไหร่ไม่รู้นะครับนี่ เห็นไหมครับสวยๆเลยครับนี่ ทำไมทรงมันเป็นแบบนี้วะ PCX เนี่ย150 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเรามาดู ท่อกันเลย โอ้โหท่อหนักมากเลยนะครับ จะสวยไหมเนี่ย นี่ครับ ก็จะแถมจุกลดเสียงให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถม ที่อะไรเนี่ย ที่รัดท่อนะครับ นั่นแหละที่รัดท่อ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียงหัวเราะหน่อยนะครับ เพราะว่าตากล้อง เขากำลังหัดมือใหม่นะครับ โอ้โหผมว่าน่าจะดังน่าดูเลยนะครับ ดูปลายท่อดีครับ โอ้โห ใหญ่เกินนะครับ อะไรเนี่ย รับประกันสินค้าชำรุด เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้จะรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ให้ดูก็รอเจ้าของรถก่อนนะครับ เจ้าของรถยังไม่มาครับ เจ้าของรถไปส่งผู้หญิงนะครับ นี่ครับ1108 เรซซิ่ง นะครับ สวยๆเลยครับ จะเป็นดำด้านนะครับ นี่ปลายท่อก็จะใหญ่ จะเป็นไส้ตะแกรงนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหม จะเป็นไส้ตะแกรงนะครับนี่ เอาครับ ตอนนี้เจ้าของรถก็มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นไส้ตะแกรงนะครับ
ดูรีวิวไว้กัน
ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แถมที่จุดลดเสียงมาให้ด้วย เดี๋ยวเราตัดไปตอนใส่กันเลยนะครับ
มาเป็นแย่
มาท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมรีวิวให้ดูแล้วนะ แล้วก็ ผมดูจากกล้องแล้วมันน่าจะมืดเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกรอบนะครับนี่ คอท่อก็จะเป็นคอท่อไล่นี่นะ แล้วก็จะมีป้ายโลโก้ด้วยนะครับ1108นี่ จะเป็นเชื่อมสวย มากเลยนะครับนี่ ปลายออกเป็น30กว่านะครับ ใหญ่ใหญ่อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามา พาดู ท่อนะครับ เมื่อกี้มันมืดนะ ขอรีวิวใหม่อีกทีนะท่านผู้ชม คลิปมันจะได้ยาวๆหน่อยท่านผู้ชมก็จะได้ดูไม่เบื่อหน่อยนะครับ นี่ครับปลายก็จะเป็น ออก30เหมือนกันน่าจะเป็นไส้ตะแกรงนะครับนี่ เห็นไหม ไส้ตะแกรงนะครับนี่ แล้วก็ จุกมันจะเป็นนี่โลโก้นี้ครับ ปลายมันจะออกเป็น32นะ2 นิ้วอ่ะใหญ่มากเลยนะครับ2 นิ้ว ดูครับ เห็นปลายมันไหมเนี่ย สวยๆแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวเสียงให้ดูกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปฟังเสียงกันเลย
I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl.